สงสัยว่าหมาแมวท้องต้องทำยังไงขั้นตอนการดูแลเป็นยังไงนะคะเราสามารถที่จะรู้ได้ยังไงว่าน้องเขาท้องไหมมาฟังกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะหมาแมวเนี่ยท้องแค่2เดือนนะคะแล้วก็ถ้าเราเห็นว่าน้องเขาเนี่ยไปผสมพันธุ์กับตัวผู้มาเนาะหรือว่ามีท้องป่องมากกว่าปกติหรือนมตั้งเต้านะคะก็อาจจะท้องก็ได้แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าท้องไหมอย่างแรกนะคะก็สามารถพาไปอัลตร้าซาวด์ได้ที่อายุครรภ์ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะก็จะเห็นได้คร่าวๆว่าลูกกี่ตัวนะคะแล้วก็สามารถกำหนดวันคลอดได้ด้วยเราก็จะรู้วันคลอดคร่าวๆค่ะให้เราได้เฝ้าสังเกตเขาได้ถูกเวลาเนาะเตรียมพื้นที่เตรียมของได้ถูกเวลาขั้นตอนที่2นะคะถ้าสมมติว่าเขาอายุครรภ์ประมาณเดือนครึ่งแล้วหรือว่าเราเห็นว่าน้องท้องป่องได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนี่ยก็สามารถพาไปเอ็กซเรย์ได้ค่ะเพราะว่าเอ็กซเรย์เนี่ยจะเป็นการดูได้ทั้งท้องเลยเนาะว่าลูกเนี่ยกี่ตัวกันแน่ค่ะแล้วก็สามารถพาไปเอ็กซเรย์อีกทีได้ว่าหัวลูกหรือกะโหลกของลูกเนี่ยสามารถออกจากเชิงกรานของแม่ได้หรือเปล่าเพื่อป้องกันภาวะการคลอดยากในหมาแมวค่ะตอนที่ใกล้คลอดแล้วพาไปเอ็กซเรย์เนี่ยก็บวกลบว่าจะอัลตร้าซาวด์ดูหัวใจลูกด้วยว่าเต้นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอัตราการเต้นของหัวใจของลูกหมาลูกแมวในท้องเนี่ยก็สามารถบอกได้นะว่าใกล้คลอดหรือยังการที่พาน้องหมาน้องแมวไปตรวจเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการฝากครรภ์เนาะเราก็ได้รู้ว่าน้องเขามีลูกกี่ตัวกันแน่กำหนดคลอดวันไหนนะคะแล้วลูกยังอยู่ดีไหมลูกสามารถออกจากตัวแม่ได้หรือเปล่านะคะดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วมาลุ้นกันอีกทีนะคะถ้าเกิดเหตุอะไรมันจะแก้ไม่ทันเนาะแล้วอาการหมาใกล้คลอดมีอะไรบ้างนะคะก็อย่างแรกเลยถ้าใกล้คลอดประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยเขาจะเริ่มทำรังขุดพื้นนะคะเริ่มไม่กินอาหารเริ่มแยกตัวออกจากเราไปหาที่เงียบๆนะคะและถ้าน้องเริ่มมีอาการเบ่งนะคะแสดงว่าภายใน 24 ชั่วโมงนี้เขาอาจจะเริ่มคลอดมาแล้วค่ะถ้าใกล้คลอดจริงๆเมื่อเขาเบ่งเนี่ยมันจะมีน้ำคร่ำไหลออกมาด้วยถ้ามีน้ำคร่ำสีดำๆหรือสีเขียวๆออกมาเนี่ยแสดงว่าจะคลอดภายใน 2-4 ชั่วโมงนะถ้าสมมติว่าไม่คลอดเนี่ยอาจจะมีปัญหาการคลอดยากก็อาจจะต้องพาไปหาคุณหมอนะคะโดยหมาเนี่ยมักจะมีปัญหาคลอดยากเจอได้ปะปลายค่ะส่วนแมวเนี่ยมักจะคลอดได้เองนะคะสรุปให้ฟังอีกทีสำหรับคนไม่มีเวลานะคะหรือว่าฟังหมอพูดยาวงงไปหมดแล้วอย่างแรกนะคะหมาแมวท้องแค่2เดือนนะคะ2คือถ้าเราสงสัยว่าน้องท้องไหมและอยากจะรู้ว่ามีลูกกี่ตัวกำหนดวันคลอดเมื่อไหร่สามารถพาไปอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์ได้นะคะและเมื่อน้องหมาแมวใกล้คลอดเนี่ยจะเริ่มทำรังขุดพื้นหรือมีอาการเบ่งนะคะโดยที่น้องหมาน้องแมวที่น่าเป็นห่วงคือท้องแรกและแก่มากๆเนาะดังนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้หรือมีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาถามหมอด้านล่างได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยนะคะ